การส่งเสริมทักษะเพื่อพัฒนาสมรรถนะให้แก่ผู้เรียน ได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง โดยการสร้างกระบวนการให้ผู้เรียนได้เกิดประสบการณ์ จากการลงมือปฏิบัติด้วยผัสสะของผู้เรียน เป็นเรื่องสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านตรำดม ได้ให้ความสำคัญในการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ จึงจัดกระบวนการให้นักเรียน ได้เรียนรู้และเกิดประสบการณ์ สู่การพัฒนาศักยภาพต่อไป ตื่นรู้ ผู้เรียนต้องตระหนักและรู้จักตนเอง มีสติ โดยครูให้นักเรียนนั่งทบทวนตนเอง ผ่านกระบวนการดึงสติ อยู่กับตนเองชั่วขณะ สองถึงสาม นาที กระตุ้น ให้นักเรียนทบทวนตนเอง ในประเด็นการเรียนรู้ เพื่อดึงประสบการณ์เดิมที่ตนมีอยู่ ผ่านกระบวนการเกมและกิจกรรม Think Pair Share สร้างประสบการณ์ใหม่ ครูแนะนำกระบวนการ วิธีการในการออกแบบงาน การทำงาน พร้อมทั้งสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้เรียนสามารถทำงานได้สำเร็จ ผ่านกระบวนการ ศึกษาค้นคว้าทดลอง และลงมือปฏิบัติ
เกี๊ยวห่อลูกชิ้นค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เอาแป้ง พับครึ่ง
อันนี้เป็นเมนูกุ้งเทมปุระ
ทำมีวิธีการทำไงบ้างครับ
ก็เราก็จะเอากุ้งมาชุบกับเกล็ดขนมปัง แล้วก็ไปชุบกับไข่ แล้วก็ชุบกับเกล็ดขนมปังอีก ให้มันหนาๆ เพื่อจะได้กุ้งกรอบ
เอ่อชีสบอลค่ะ
ทำไงบ้างครับ
เอ่อ ก็
ที่เราทำเมื่อกี้ทำ
อ่าก็ปั้น เอ่อ ปั้นชีส
ปั้นยังไง
สรุปผล นักเรียนและครูผู้สร้างกระบวนการดำเนินการถอดบทเรียน เพื่อเรียนรู้ผลของการทำงาน โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ประยุกต์นำไปใช้ หลังจากการสรุปผลแล้ว นักเรียนสามารถนำมาต่อยอด หรือปรับปรุงแก้ไขงาน ให้สามารถเป็นชิ้นงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะมาชมตลาดหน้าโรงเรียนบ้านตรำดม ที่น้องๆนักเรียนได้นำสินค้า ผลิตภัณฑ์ของกินมาขายกันนะคะ จะมีอะไรบ้างและจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ ร้านนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อยำมะม่วงทีสี่ค่ะ ขายอะไรบ้างคะ ขายยำมะม่วง ขนมปังแยม สตรอเบอรี่กับนมข้นค่ะ
ในปัจจุบันเด็กและเยาวชนกำลังขาดความมั่นใจในคุณค่าของตนเอง จากพฤติกรรมการเรียกร้องความสนใจที่มากขึ้นตามวัย และต้องการการยอมรับจากกลุ่ม เพื่อแสดงอัตลักษณ์ของตน สู่การเข้าร่วมกลุ่มในสังคมนั้นๆ การได้เปิดพื้นที่ เปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้เปิดผัสสะแห่งการเรียนรู้ จากสิ่งที่ต้องการ จากภายใน เป็นการส่งเสริมการสร้างคุณค่า การเห็นคุณค่าในตนเองมากขึ้น